นี่ไว้จะเอาเงินไว้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนนะ
โดย
โอ้ย
น้อยก็ให้สามพันเนาะเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อโดยโดย
อืม
ก็มื้อนี้ก็ค่อยสิขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
เออสบายดี
โดย
โดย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 ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยก็บ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวแอช้ยบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่บ้านโพนตาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ามีอีกครอบครัวหนึ่งว่าเพิ่นทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เรื่องรายละเอียด ก็บ่าวแอก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็แค่เพิ่นว่า เพิ่นก็ทุกข์ยากป่วยนำเนาะพี่น้องเนาะเป็น เพิ่นว่าเพิ่นป่วยเป็น เลือดออกปากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ได้ยินชาวบ้านเพิ่น บอกมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่า เพิ่นน่ะป่วยแน่เนาะแต่ว่าเมียก็ตาข้างซ้ายก็ มองบ่อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามรับชมเรื่องราวพร้อมกันกับบ่าวแอเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเด้อ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็มาฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ก็เรือนชานเพิ่นก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อ สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีโดยโดยโดย อ้ายชื่อหยังเนาะเนี่ย
ชื่อทอน
ชื่อทอนอายุเท่าไหร่อ้าย
โอ้ยชาวปาดนะ
เท่าไหร่นะ
ชาวปาด
สิบแปดอ๋อแม่นบ่แล้วเอื้อยเด้อค่ะ
ลายละเอ๋ย
บ่ชื่อหยังเอื้อยนะ
ชื่อ ลาม
ชื่อรามเนาะอายุเท่าไหร่นะ
โอ้ได้
สามสิบปลาย
สามสิบปลายเนาะโดยโดย
โดย
เป็นจั่งใดซุมื้อนี้มีอาชีพอิเฮ็ดหยังแหน่ หือ
เห็นนะให้กัน
เฮ็ดนาบ่อืม มีไร่มีนาอยู่เด้
ตัดอ้อย
เออมีก็บ่ลายนะ
ตัดอ้อย ตัดอ้อยเนาะ ลูกเต้าเด้ซะมีอยู่บ่
บ่มีผู้เดียวเนาะ
มีผู้เดียวเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ แต่ ซุมื้อนี้พากันเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้
เออทำ ตัดอ้อยทำรับจ้างตัดอ้อยพอซื้อเกลือเป็นนัว
รับจ้างตัดอ้อยเนาะ อืม
ทานนะ
เห็ดทานทำเห็ดมีทานเป็นขาย
อืม
ทางเขาเป็นได้เลยเขาได้ไปเชื่อ
เออ แต่ว่าไร่นาตะกร้านี่ก็มีเนาะ
เออมี
เออมีกับบลาย
มีเวลา
เออพอได้กินเนาะแล้วแล้วบ่ข้าวน่ะ
นะนี่ได้สามสิบนะ
แล้วนี่ได้
เออ แต่ว่าเรือนนี่ก็เป็นเรือนของซุเจ้าเนาะ
อืม
อืมเออ
อื
เลย
ม เห็นได้ยินเพิ่นว่าเจ้าป่วยบ่อ้าย
เออโดย
โอ้ยเลยโดย
เจ้าป่วยเป็นหยังน่ะ
จะเป็นยังจักเป็นเลือดออกแบบเลือดออกแต่ปากเลย
เลือดออกบ่
อืม
อืม
อืมอืม
โส
โชว์บ่ได้เฮ็ดนาเลยชอบไปชามไป
บ่ได้เฮ็ดนา สองสามปีห้าก็เฮ็ดปีนี้
ที่ว่าโซนี่นะ
อืม
อืมได้ไปหาหมออยู่บ่
ไปหาแล้ว
ห้าเข้าไปชัก
เขาบ่จักบ่ เลือดออกมันหลายอยู่บ่เลือดออกน่ะ
ได้โอ้เป็นคุกนะอ๋อ
เลือดหั้นนะ มันออกออกในปากอย่างเดียวแม่นบ่
ออกแต่ปากเป็นน้ำอ๋อ
อืมเอาในปากนั่นเอง
เออ แต่ก็บ่รู้สาเหตุเนาะ
อืม
โอ้
ไปหาหมอหมอเพิ่นก็บ่ได้บอกบ่
มันบ่บ่ฮอดโรงหมอ
อืม
กลับคืนอีก
เป็นหยังน่ะ
ไปเลยคืออยาก
บ่ฮอดโรงหมอฉัน
บัดเลยคืออยากตายเลยนะ
คืออยากตายนี่กลับคืน
เออ
บ่ฮอดโรงหมอ
เลือดออกเลยหาออกเลยนะหาเอาเลือด
หาออกเลือดเลย
มีแต่เลือดออกเลย
อืม
หาเอาได้ออกมา
เฉพาะนั่นเจ้าจั่งจ้อยจั่งหยังเนาะอืม
โอ้
แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเวียกหนักนี่ได้อยู่บ่
บ่ได้เลย
แล้วเฮ็ด
เฮ็ดบ่ได้เนาะ
ลูกเฮาไถนาได้
อืม บัดทีนี้ตาตาเจ้าเป็นหยังซะเอ่ย
เฮาเป็นเป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิดเลยเนาะตานี่นะอืม แต่ว่าแนมแนมเห็นอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
เห็นแต่เบิ่งเดียวเนาะ
เออ บัดทีนี้เรือนชานนี่ ช่วงนี้หน้าหนาวสิบ่หนาวบ่คือมีแต่รูมีแต่หยังแท้นะ
โอ้หนาวเนาะ
หนาวเนาะโดย
หนาวนี่มันเว้ย
โอ้ยเฮ็ดได้เลย
อื ม
ตอนสิเฮ็ดไม้ก็บ่มีแนว เฮ็ดเนาะ
อืม แต่ดินเรือนนี่ก็เป็นดินเรือนเจ้าอยู่บ่
จ้าเป็นเพื่อนอาย
ในเฮือนอายเฮานี่
เออเป็นดินอ้ายเนาะ
ไปกับเฮาแล้วเนาะ
อืมอาศัยเพิ่นอยู่เนาะอาศัยอยู่นำอ้ายเนาะ
ทางอาย เอออยู่อายทางอายชาวเพิ่งเฮาเนาะ
เออ
เฮาอยู่
เออ โดยโดยโดย แต่ดินดินของตัวเองก็ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มีของ
บ่มี
ยังบ่มีเนาะ
ใด โอ้
ของอายเลยให้
อืม โดย โอ้ยลูกชายลูกชายอายุได้จักปีแล้วลูกชายน่ะ
ได้แล้วสิบปลายไป
สิบปลายปีเนาะเพิ่นไปเล่นเนาะ
คนน้อยคนน้อย
มาลิ้นทั่วเลยลิ้นจักเอาจัก
เออ
มันยังน้อย
อืม
สิบปลายไปแล้วมันยังคนน้อย
เออ
เออคนโออะไรคนน้อยนะ
เข้าโรงเรียนแล้วบ่ลูกชาย
เขา
เขา
เรียนห้องปหา
เรียน ป. ห้าเนาะอืม เรียนเรียนอยู่ไสเรียนในบ้านนี่บ่
ในบ้านนะ
ในบ้านนี่
อืม
จัก
แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็เคเคยอดอยู่บ่ มีหรือว่ามีกินตลอดเลยบ่หรือจั่งใด
เออกินกินแหนกบ่กินแน่เนาะ
เออ
เขา
เวลามันแสบก็กินเวลามันบ่แสบก็บ่ได้กินนะคนโช
อืม บัด เพิ่นน่ะโซมาจักปีแล้วเนี่ย
หลายปีนะ
หลายปีแล้วบ่
สองสามปีพุ่น
อื
ข้ามไป
ม
สามปีบ่ได้เฮ็ดนาสองปี
สามปีแล้ว
จะหาเฮ็ดปีนี้
อืม แต่ซุมื้อนี้ก็ยังยังเป็นอยู่บ่
เป็นมันบ่ได้เป็นมันจอยไปเรื่อยๆจอยไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้อะนะ
อืม บ่ได้พีกติกโชว์มันบ่เคยพีจักเทื่อ
ได้กินข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่บ่
แซ่บมัน
แช่
แซ่บอยู่มันน่ะบ่ตุ
บ่กิน
แช่บ่ตัวเยอะ
บ่ตุ้ยเนาะอืม แต่ว่าซุมื้อซุมื้อนี้ก็ยังยังเป็นคือเก่าบ่
บ่ได้เป็นแล้วมัน
ยังเว้นยังคือเก่า
บ่ได้เป็นบ่
ธรรมดาแล้ว
อืม
มันบ่กินข้าวก็บ่พี
เขากินนี่บ่ตัวชื่อ
อืม เวลาเป็นนี่ก็เป็นจักมื้อนะ
สองสามมื้อ
สองสามมื้อบ่อืม เป็น เป็นตาย้านนำเลือดนั่นแหละเนาะ
อืมเป็นน้ำเลือด
อืม
มันเคยโซ
อืม
มันโชว์จนเบ็ดบ่แห้ง โชว์สองปีมันเป็นแห้งแล้ว
เออแบบ เคยเฮ็ดเวียกหนักบ่หรือว่ามันจั่งเป็นนะ
บ่แล้วหนักเวลาหนักหนักเวลาบ่ได้หนัก
เออแต่เก่าเฮ็ด ไถนาเนาะ
เออ
มันสิหนักไปไส
เป็นตั้งแต่อายุจักปีน่ะ
ตีเข้าน้อยเลยอายุ สิบปลายปีเลย
ที่เราเป็นนี่ได้
อืม
อืม
สาวปีนี่
แล้วก็เป็นมาเลยบ่
อืมเป็นมาเลยเท้าปานนี้
อืม
บ่เคยพีเลย
มีแต่จ้อยจ้อยแบบนี้เลยแม่นบ่
มีแต่จอยบ่เคยเห็นผี
อืมเป็นเกี่ยวกับหยังน้อเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้ไปโรงหมอเลยแม่นบ่
บ่
บ่ได้ไปเลยเนาะ
เท้าปานนี้เลยบ่เคยไป
อืมบัดซุมื้อนี้จะกินหื้อกินยาหยังจ๊ะ
ซักอันนี้ทำ จอยแล้วก็ซักบำรุง
ซักบำรุงเอาอืม
อืม ซักอยู่บำรุง
เข็มเข็มเท่าใดน่ะ
สิบห้าสามพัน
เออ
เป็นชาวพันธุ์
แต่ก็ แต่แต่ก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะบ่ตุ้ยบ่พีเลยเนาะ
อืม บ่ คนจอยมันสิพี
เออ อืมกินข้าวใส่หลายๆเด้ออ้ายเด้อ
ลายก็บ่พี
<laughs> พอสิได้อ้วนได้หยังเนาะ
มันบ่อ้วนยังแล้ว
อื ม ซุมื้อนี้พากันเฮ็ดทำมาหากินจั่งใดซะ
เออหาเขียนเขียดกบนี่แหละ
เออ
พอกินขุดกำเบา
เออ
หาลุงไม้
หาหน่อไม้เนาะ
อืมแถวนี้
อืม
ทำเวลาไม่ได้ตัดอ้อยทำเวลาตัดอ้อยตัดอ้อย
อืม วันวันเท่าใดนะเขาให้นะ
เออวันเสาร์สามสิบนี่แหละ
เอ
เออออยก็
อ
บ่หลายนะ เอาบ่ไหว
ลอยมัดกันได้
อืม
ลอยมัดให้พัดมั้ง
แต่
เลยหมดห้าสิบพัน
เจ้านะ
บอยแล้วเขาจ้าง
เขา เขาจ้าง
มาเฮาบ่เคยฮอดดอก
ออยตัดออย
เออ
ห้าสิบ ทำฮอดห้าสิบอ้อยนะ
เออ แต่ข้าวของเครื่องใช้ก็มีส่ำนี้แม่นบ่
เออมีซำนี้เลย
เราก็ใช้มีทำในนั่นนะ
เออ
มันจะมีไปช่างเลย
บัด ไฟฟงไฟฟ้าก็บ่มีบ่
บ
บ่มีมาจะใช้
่โดย
บ่มีเลยเนาะ
<laughs> บ่มีเลย
เรา
ไฟฟ้าใด
ยังเลย
ใช้หยังแต่ซุมื้อนี้ค่ะ
เช็คผมนี่
ใช้โคม
ใช้โคมเนาะเออ
ใช้ตะเกียง มันบ่มีตะเกียงก็บ่ได้เฮ็ด
ตะเกียง คือหลักไฟก็อยู่ใกล้ๆอยู่เนาะ
เออหลักการ
เออ
ค่าไฟฟ้าก็แพงอยู่บ่
ก็
แพง
ลัดป้ายอ๋อลัดป้าย
สองล้าน
สองล้าน
เออ
ผมไม่มีเงินเนาะ
บ่ได้
ไม่ได้
บัดน้ำใช้ได้ใช้อยู่ไสซะ
น้ำก็น้ำช้าง
มันเป็นน้ำบาดาลเนาะ
น้ำบาดาลเขาเฮ็ดให้นี่แหละ
นี่น้ำดานนี่น้ำดานเขาช่วยไหม
เออ ก็ไปหาบเอาเนาะ
หาเอาเลย
อืม แต่ว่าค่าไฟฟ้านี่คือหลัก หลักมันก็คือว่าใกล้ๆนี่คือแพงแท้เนาะ
อืมค่ะ
อืม
ล้านปลายสอง สองล้าน
นั่นแหละ แพงไม่ได้แล้วเหินเฮาเลยนี่
แม่นหลักมันอยู่ใกล้ๆนี่นะ
นี่ตัวนี้เราเนาะเรา
อืม
อ้ายเฮาเข้าในช่องลาน
สองล้านพู้น บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยมาได้จักปีแล้วนี่ หรือว่าตั้งแต่ปลูกเรือนนี่บ่
เป็นพวกเฮือนเนี่ยไม่ได้ใช้พา
บ่เคยใช้
บ่เคยใช้
เลย
ไฟฟ้าที่ปกเฮือนบ่
เลยอืม
โดย
เคยใช้ไฟฟ้า
ไม่เคยใช้พาเลยเนาะ
อืม ห้องน้ำห้องในก็ยังบ่มีเนาะ
บ่มีเลยแฮงกระ
โอ้
บ่มีเนาะ
แตกเลยนั่นแฮงไกลแล้ว
ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมีแล้วเนาะ
เบิ่งขออนุญาตถ่ายเด้อบัดเรือนชานน่ะ
โอ้
มันเป็นรูมานี่ลมพัดกลางคืนนี่หนาวบ่
โหหนาว
โอ้น่า
หนาวเนาะ
ก็บ่หนาว
โล่งมาเลยเนาะ อืม
หนาวอยู่ไปแล้วเนี่ยเนาะ
อืม อันนี้เป็นเป็นจั่งซั้นหม้องดังไฟบ่เนี่ย
เออเป็นดังไฟนี่
ป๊าด ดังไฟในเรือนเลยนี่นะ
<laughs> ยามฝนตก
เออ
ยามแรงก็
อ่าฝนตกก็ดังเนือน
อยู่เย็น
โดย
ดังในเฮือนก็แบบนี้
อืม
เฮ็ดเฮือนผักตาดนี่ก็ เอ้ยเฮาซื้อให้
ผ้าผ้าไหมนี่ได้
อืม
เอื้อยซื้อให้
ค่ะ
เออเจ้าก็มีเอื้อยมีน้องอยู่
น้านี่เอ้ย
อ่า
เอ้ยฮัน
บ่ เออเอื้อยผัวเนาะ
เอ้ยผัวนี่ เขาซื้อให้เฮาบ่มี
อืม
แต่เฮาก็บ่ได้เฮือนกับเขาเลยเฮ็ดสังซีนี่ก็เขาหาซื้อให้
ใช่ที่นะก็ชู คง
อืม
วงเรื่องก็ช่วย
อืม
เฮาเอามาให้ไปสั่งเฮาบ่มีสั่ง
อืมเจ้าเป็นคนบ้านนี้บ่เอ่ย
เออบ้านนี้แหละเฮือนพ่อเฮาอยู่พูน
เออ แต่มาสู่ลูกสู่ผัวเนาะ
อืม
อืม อ๋อคือว่าไปหาตัดนงตัดอ้อยอยู่
ตัดอ้อยก็ยังบ่มีผ้าก็บ่มีตัดอ้อย
ผ้าก็ยังบ่มี
อืมเฮาหากระเช้าในผ้ามอง
เออ สิเอาหยังไปตัดซะบ่มีผ้าซะ บ่มีผ้าบ่มีเม็ด
ยืมผ้ามาเลย
ยืมผ้ามอง
เออเพิ่นให้ยืมเด้
อ้าวเขาไปก็ยืมเอาบ่
เออ
ไป
ยืมพี่น้องนี่แหละ
ยืมให้น้องเอง
ยืมพี่เอง
เออ
หากันดวงเดียว
ผ้ากระดวงเดียว อืม มีดมีดก็บ่มีบ่
บ่มี
ใช้ใช้แต่ผ้าบ่
อืมใช้แต่ผ้า
อืมผ้าดวงเดียวนะ โดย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  ก็มื้อนี้ไว้สิเอาเงินไว้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนนะ
โดย
โอ้ย
น้อยก็ให้ สามพันเนาะเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อโดยโดย
อ่า
ก็มื้อนี้ก็ข้อยสิขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้สบายดี
โดย
โดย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 ก็เป็นจั่งใดก็
สบาย โดย
เลยเลย
ขอให้เจ้าหายไวๆเด้อที่โรคที่เจ้าเป็นโรคไอ้ที่ว่าเลือดออกปากนี่เนาะ
เลยเลยเลย
โดย
โดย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 ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิขอตัวลาก่อนเด้อ
โดย
ก็หลังจากเราได้สอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคือว่าอ้ายเพิ่นก็ ป่วยเนาะป่วยได้หลายปีแล้วเนาะเบิ่งร่างกายเพิ่นก็ จ่อยผอมแห้งเนาะ เพิ่นว่ากินข้าวกินหยังก็ กินหลายอยู่มันหักบ่ตุ้ยบ่พีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เพิ่นซักยาเนาะหรือว่าฉีดยาเข็มหนึ่งสิบห้าพันเนาะหรือว่าซาวพันพี่น้องเอ้ย ซักยาบำรุง เลือดบ่หรือว่าบำ หรือว่ายาวิตามินเนาะ เพิ่นก็ยังกินข้าวกินหลายอยู่เพิ่นว่า แล้วก็มันหักบ่ตุ้ยบ่หยังเนาะมีแต่ ผอมแห้งลง คือว่าเพิ่นโรคเพิ่นเป็นก็เป็น ไอ้เลือดออกปากเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นเป็นตั้งแต่อายุไอ้ประมาณซาวนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็บ่ได้ไปหาหมอแต่ว่าไปก็ ฮอดครึ่งทางแล้วก็กลับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นช็อกช็อกนำบ่หรือจั่งใดเนาะเพิ่นว่า ไปฮอดครึ่งทางแล้วก็เป็นช็อกเป็นหยังแล้ว แล้วก็ กลับมาเนาะพี่น้องเนาะกลับมาก็มาปัวอยู่อยู่เรือนอยู่ชานเนาะ ก็ซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำไปหาหมอเนาะพี่น้องว่าอยากไปตรวจว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ ก็เอาล่ะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิขอตัวลาก่อนเด้อก็ขอขอบมกขอบใจเมิดทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อ